ว่าด้วยเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณเชื่อไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราเดินออกมาไม่ได้ จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีใครหลอกเรานะคะ เขาก็ไม่ได้หลอกเรา นะคะ แต่เวลาที่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ซื่อสัตย์ในความรักอะค่ะ บางทีเราอาจจะเห็นอยู่แล้วว่าตรงนั้นนะคะ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลง มันมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไป และเราเอง ก็รู้แต่ยังไม่อยากยอมรับ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าความหวังเล็กๆ ที่ว่าเขาจะเปลี่ยน ที่ว่าเขาจะกลับมา ความหวังเล็กๆนั้นนะคะ หล่อหลอมให้เรายังอยู่ นะคะ แล้วเราแม้เราจะรู้สึกเจ็บปวดนะคะ แต่เรายังจะออกมาไม่ได้ คือเคยมีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ที่แบบมาคุยกับโอนะคะ บอกว่า เอ้ย จริงๆเรารู้นะ ทำไมมันเจ็บปวดจัง ทนมานานแล้ว 2 ปี 3 ปี 5 ปีก็ว่ากันไปนะคะ คือถ้าต้องใช้ความอดทนกับความรักขนาดนั้นเนี่ยนะคะ หวังว่าเขาจะเปลี่ยน หวังว่าเขาจะเลิกนอกใจ เขาจะเลิกโกหก เสียเวลาชีวิตนะคะ อย่าให้ความหวังเล็กๆ ที่หวังว่าเขาจะเปลี่ยน ที่หวังว่าเขาจะกลับมาเลือกเรารักเราเหมือนเดิม นั้นจะกลับมา เพราะถ้าเขามีแค่เรา เขาจะไม่มีคนอื่น ถ้าเขามีแค่เรา ก็คือจะมีแค่เราอยู่เช่นนั้น ความหวังเล็กๆนั้นแหละค่ะ ที่ทำให้เราเจ็บปวดที่สุด ฉะนั้นนะคะ ถ้าเรามาวิเคราะห์แบบจริงๆ แบบไม่หลอกตัวเองเลยนะ เรานั่นแหละค่ะ ที่หลอกตัวเอง เราหลอกตัวเองจากการที่เราไม่ยอมรับความจริง เราใช้ความหวังเล็กๆที่เหลืออยู่นั้น มาหลอกตัวเอง เพียงเพราะว่า ถ้าเรา ก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ที่เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเจ็บปวด เรากลัวว่าเราจะตั้งหลักไม่ได้ เราก็ไปไม่รอด จริงไม่จริง จริงๆน่ะในใจคุณน่ะพูดอย่างนั้น จริงๆในใจรู้สึกแบบนั้น แต่ทำไมไม่กล้าล่ะคะ ลองยอมรับและถอดความหวังเล็กๆนั้นออกไปนะ รับรองนะคะ คุณจะกล้าที่จะก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ที่ เขามีคนอื่น หลายคนบอกว่าให้อภัยได้ไม่เป็นไร แต่สุดท้าย คนที่ทนอยู่กับความเจ็บปวดนั้นก็คือคุณ จริงไม่จริง เนาะนี่แหละค่ะ สิ่งที่หลอกเรานั่นคือความหวังเล็กๆ ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ว่าจริงหรือเปล่า